สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยพรทิพย์พรหมลอยค่ะ
เนตรปรวตีศรีชัยภูมิค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ห้อง สี่ โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคมค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพามาทำความรู้จักกับวัดหางน้ำ วัดหางน้ำตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอท่าตะโก ตำบลท่าตะโก ประวัติความเป็นมาคร่าวๆนะคะ พระครูสังฆราบุญเหลือศรีพึ่ง เป็นผู้ก่อสร้างวัดค่ะ
วัดหางน้ำนะคะ ตั้งเมื่อพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งชื่อวัดตามชื่อหมู่บ้าน เนื้อที่ประมาณ สามสิบสอง ไร่ค่ะ เจ้าอาวาสคนปัจจุบันคือ พระมหานพพลโกวิโทค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปที่วัดกันเลย
ไป ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันที่วัดหางน้ำแล้วนะคะ วัดที่กำลังพัฒนาให้เป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา และแหล่งท่องเที่ยว ผู้ใจบุญสามารถเข้ามาทำบุญบริจาคทานได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
เรามาที่จุดแลนด์มาร์กกันเลยนะคะ นี่คือหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อทันใจองค์ที่ แปดสิบหก ของประเทศไทย หลวงพ่อทันใจเป็นรูปพระพุทธรูปปางมารวิชัย ท่านบันดาลให้ผู้ที่ไปขอพร มักจะโชคลาภเงินทอง ชาวบ้านมักจะมาขอพรเป็นประจำเลยค่ะ
ค่ะ ตรงจุดนี้คือศาลาไม้เป็นจุดที่สองของการเริ่มสร้างวัดนะคะ โดยใช้ไม้จากวัดเก่ามาสร้าง ปัจจุบันใช้เป็นที่ทำบุญและประชุมคณะกรรมการวัดค่ะ
จุดต่อไปนะคะก็เป็นอุโบสถเรือนนารายณ์ทรงสุวรรณค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงขั้นตอนการมุงหลังคาและประดับ ลวดลายค่ะ ถ้าเสร็จจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ซึ่งรูปแบบการสร้างจะเป็นรูปแบบอุโบสถที่อยู่ในเรือที่กำลังเล่นในน้ำนะคะ ถ้าสร้างเสร็จตามรูปแบบดิฉันว่าต้องออกมาสวยมากๆแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาทำบุญที่วัดหางน้ำกันเยอะๆนะคะ
เข้าวัดก็หวังจะได้บุญ
เข้าหาคุณก็หวังได้ได้ใจค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ